สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นคลิปนี้นะคะ ได้เวลาของการสร้างตัวตนนะคะ ของป้าเบญจกายต่อไปแบบรัวๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะเพราะว่างานของป้าเบญจกายนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ บางทีก็ไม่ว่าง 3-4 เดือนอย่างที่เห็นนะคะก็คือขาดการทำคลิปไปเลยนะคะ การสร้างตัวตนก็เหมือนจะต้องมานับหนึ่งใหม่นะคะ วันนี้นะคะเจ๊ก็ป้าเบญจกายนะคะ ก็นะคะจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับ มีวิธีเช็คยังไงนะที่เรามีความฝันนะคะอยู่ในหัวของเรานะหรือว่ามีความใฝ่ฝันว่าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะมีความใฝ่ฝันว่าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่ามีความใฝ่ฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องดำเนินไปให้ถึงจุดหมายนะคะ แล้วก็สำหรับทางโลกณเวลานี้นะคะการมีตัวตนนะคะสำคัญมากนะสำหรับการสานฝันให้เป็นจริงนะคะแล้วจะมีวิธีไหนนะคะเช็คว่านะคะความฝันของเรานะคะจะเป็นจริงนะคะหรือว่าเราจะทำความฝันนั้น เป็นรูปธรรมหรือว่าจับต้องได้จริงๆจากสิ่งที่ฝันให้กลายเป็นจริงนะคะ หนึ่งวิธีนะคะที่จะเช็คง่ายๆเลยนะคะแล้วก็มีหลายๆคนออกมาพูดแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะของป้าเบญจกายก็ได้ออกมาพูดแล้ว แล้วก็พูดตรงกันแบบตกผลึก คนวัย50อัพหรือว่าจะ60แล้วเนี่ยตกผลึกออกมาแล้วนะคะว่า สิ่งที่นะคะเราจะเช็คง่ายๆแล้วความฝันของเราจะเป็นจริงหรือไม่อยู่ที่ เราลงมือทำ บางสิ่งบางอย่างนะคะโดยที่เดินตามความฝันนะคะ ในขณะที่เราไม่พร้อมหรือเปล่านะคะอันนั้นคือถ้าคุณลงมือทำทันทีเกี่ยวกับการที่จะดำเนินตามความฝันของคุณให้เป็นจริงยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมมุติว่าป้าเบญจกายต้องการเป็นยูทูบเบอร์สมมุติเฉยๆนะคะว่าการเป็นยูทูบเบอร์ต้องทำคลิปใช่ไหมคะแล้วก็ลง YouTube รัวๆแล้วคลิปก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะคะ ถ้าเรารอกล้องแพงๆนะคะ รอห้องอัดดีๆนะคะ รอ การที่เราไม่ตื่นกล้องนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่ความฝันของป้าเบญจกายจะเป็นจริงในการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ โอกาสที่จะเป็นจริงน้อยมากเลยนะคะหรือว่า เราตายไป ในขณะที่เราไม่ได้ทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้ถ้าเรารอความพร้อมนะคะ เห็นไหมคะว่า ป้าเบญจกายไม่มีความพร้อมในการทำคลิปเลยนะคะ ดูเหมือนจะพร้อมหน่อยก็ตรงที่ว่าการตื่นกล้องค่อยยังชั่วนะคะแต่ เสียงรบกวนยังมีอยู่เห็นไหมคะ การที่จะไม่ให้มีเสียงรบกวนก็เข้าไปอัดคลิปในห้องก็ได้นะคะ ไม่มีเสียงรบกวนแต่ป้าเบญจกายไม่ชอบแสงในห้องนะคะแต่ป้าเบญจกายชอบแสงแดดที่ส่องมาที่ตัวตรงๆนะคะหรือว่าเป็นแสงธรรมชาติมากกว่าที่จะเป็นแสงที่ปรุงแต่งนะคะ ก็จะต้องทำคลิป ในขณะที่ตัวเองไม่มีความพร้อมนะคะแล้วก็ออกไปหลายสิบคลิปแล้วนะคะจากที่โดนคอมเมนต์ว่ามีเสียงรบกวนมากตอนนี้เสียงคนคอมเมนต์ก็น้อยลงนะคะแล้วก็เริ่มจะปรับตัวนะคะว่านี่คือสไตล์การทำคลิปของป้าเบญจกายเพราะ Story ของป้าเบญจกายหลักๆ คือป้าเบญจกายอยู่ริมถนนนะคะ นี่คือการ ตัวอย่างง่ายๆนะคะที่ดูง่ายๆว่าป้าเบญจกายทำบางสิ่งบางอย่างในขณะที่ตัวเองไม่มีความพร้อมเลย ไม่มีกล้องแพงๆนะคะ มีมือถือเครื่องเดียวในการที่จะเติบโตนะคะ ทาง YouTube นะคะ แล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้งานจาก YouTube นะคะ ก็ประมาณ 2-3 งานแล้วนะคะ ที่ได้จาก YouTube ในขณะที่ยอดคนติดตามก็ยังน้อยอยู่นะคะ หลักพันนะคะ ถือว่าน้อยมากนะสำหรับคนที่ ทำ channel นะคะทำช่องมานานแล้วนะคะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นบันไดขั้นแรกของการเติบโตนะคะ ทางช่อง YouTube ถ้าเราป้าเบญจกายรอความพร้อม ไม่มีโอกาสที่ความพร้อมมันจะเข้ามาหาป้าเบญจกายเลยนะคะ อันนี้คือเช็คง่ายๆนะคะ ถ้าคุณรอความพร้อม แล้วค่อยทำตามความฝันเท่ากับ คุณไม่มีความพร้อมนะคะ ที่จะทำให้ฝันเป็นจริง แต่ถ้าคุณทำลงมือทำในสิ่งที่คุณไม่พร้อม เพื่อที่จะเดินตามความฝัน อันนั้น คุณได้ปูบันไดขั้นแรกนะคะในการที่คุณจะทำให้ความฝันเป็นจริงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอบพระคุณนะคะที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ